มากอดๆให้ย่ามานะ ขอบคุณน้องมินินะคะ น้องมินิ Channel นะคะ นี่หลานย่านะคะ สวัสดี พี่จี Channel ครับจากคุณสุพลนะคะ คุณจีสวัสดีค่ะจากพี่ดารุณีนะคะยายน้องจ๋าสวัสดีค่ะจากคุณปูนะคะ สวัสดีจ้าน้องจีจ๋าจากพี่ยายน้องนะคะป้าวีป้าวีจากแม่น้องสกอตนะคะ เมื่อวันที่ไลฟ์เนาะน้องเอเขาก็ถามหาแม่น้องสกอตอยู่ไหมแม่น้องสกอตอยู่ไหมนะคะ วันนั้นนะ อยากเห็นอยากคุยนะ ยายน้องไอคิวสวัสดีค่ะจากนิสานะคะสมพลสวัสดีค่ะจากพี่ปูปูนะคะ แม่น้องสกอตสวัสดีค่ะจากนิสานะคะ สวัสดีครับแม่ปูแม่น้องสกอตจากสมพลนะคะแม่ปูนาสวัสดีค่ะจากนิสานะคะ น้องนิสาสวัสดีค่ะจากปูนา น้องสกอตแม่น้องสกอตจากพี่แพตตี้นะคะ ตาไล่มักรวม พี่ดารุณี วันนั้นพี่ ก็เข้าไปดูพี่ดารุณีตั้งหลายวันนะพี่นะ2-3 วันมั้งวีเข้าไปดูเนาะวีก็ไม่เห็นไลฟ์นะวีก็ไปดูแต่คลิปยาวเนาะวีก็ยังสงสัยว่าพี่เขาไปไหนนะคะ พี่เขาเกิดอุบัติเหตุแบบเกิดอะไรนั่นนิดหน่อยเนาะต้องไปหาหมอนะคะ น่ารักมากโดนสาวรุมเลยพี่วี น่ารักมากนะคะ จูจุ๊บเนี่ย เวลาวีไปเนาะวีก็จะขอเนี่ยหลานย่าเนี่ยหลานย่าส่วนมากเขาจะไม่ค่อยสนิทกับเราเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่กับเขาแต่ว่าหลานยายนี่จะสนิทมาก แต่ไปขอจูจุ๊บเขาเขาก็ให้จูจุ๊บนะ <laughs> น่ารักมาก แต่คนโตน่ะน้องเอกน่ะน้องเอกน่ะเขาจะชอบจูจุ๊บยายนะ เขาจะชอบจุ๊บยายมาก เขาจะเป็นเด็กแบบ แบบเด็กอ่อนไหวนะคะเด็กอ่อนไหวนะ คุณพระชาสวัสดีค่ะจากคุณสุพลสวัสดีครับจากคุณสุพลนะคะแม่หมายสวัสดีค่ะจากนิสานะน้องพันเอกเก่งใช่พันเอกเก่ง นักร้องประจำบ้านเรานะ สวัสดีรอบบ้านนะคะ จากแม่น้องสกอตแม่น้องสกอตสวัสดีค่ะจากพี่ดารุณีแม่น้องสกอตได้กี่เหรียญแล้ว ใกล้หรือยังได้หรือยังคะ มันจะได้10 เหรียญเนาะถึงจะได้พินนะ ถึงจะได้ไป ขอพินนะคะพี่หมายสวัสดีค่ะจากคุณปูนะคะ สวัสดียายวันครับจากคุณทรงพลนะคะ คุณพัชชาสวัสดีค่ะจากคุณปูนะคะป้าดารุณีสวัสดีค่ะจากแม่น้องสกอตนะคะ สวัสดีครับแม่พี่หมายครับ จากทรงพลนะคะ พี่ช้างแดงสวัสดีค่ะจากคุณปูนะคะพี่พัชชาสวัสดีค่ะจากนิสานะคะแม่น้องสกอตสวัสดีจากคุณปูนะคะปูหน้าตาตายจากพี่พัชชานะคะจะจอดพี่วีตามสบายค่ะปูปูทำงานบ้านก่อนตามสบายนะคะ ตามสบายนะสวัสดีจ้าคุณนิสาจากยายน้องนะคะ สวัสดีคุณโอจาก คุณทรงพลนะคะแม่น้องสกอตอนาคตไกลหน้าตาดีใช่ น้องมีหน้าตาเป็นอาวุธนะคะ น้องสกอตนะแต่น้องพันเอกนี่จะเป็นเด็กไทยบ้านๆนะคะ เด็กไทยบ้านๆ แต่น้องพันเอกน่ารักคนละแบบนะคะ คนนึงเป็นลูกครึ่งนะ <laughs> ไปถ่ายคู่กันก็ถ่ายรูปคู่กันแล้วนะตอนที่ไป ประกวดร้องเพลงประจำจังหวัดเนาะ พี่ปูสวัสดีค่ะจาก แม่น้องสกอตนะคะ สวัสดีคุณมินิจากคุณทรงพลนะคะกุหลาบฟินจากคุณทรงพลนะคะ ขอบคุณคุณพัชชาค่ะจาก แม่น้องสกอตนะคะ คุณสุพลสวัสดีค่ะจากเจโอไลกอดกอดจากนิสานะคะ คุณสุพลสวัสดีค่ะจากแม่น้องสกอตนะคะ เจโอไลค่ะ จากนิสานะคะ พี่หมายก็ทักทายทุกคนนะคะ น้องเมย์มาแล้วน้องเมย์น้องเมย์คนขอนแก่นมาแล้ว สวัสดีน้องเมย์นะคะ สวัสดีเจ๊โอไลจากคุณสุพลนะคะ เมื่อวานพี่ยูส่งพินมา รอ3 อาทิตย์ใช่ไหมอ๋อได้แล้วเหรอได้ครบ10 เหรียญแล้วเหรอเก่งจังแม่น้องสกอตนะ วันนั้นป้าก็ไปเนาะป้าไม่รู้ว่าแม่น้องสกอตไปทำแล้วนะ ไม่ได้ดูหรอกนะว่าตัวเอสขึ้นนะบอกให้รอไม่ยอมรอนะคะไม่ยอมรอนะป้าออกมาเติมตังค์นะ สวัสดีคุณสุกเกษมจากทรงพลนะคะ น้องนิสาสวัสดีค่ะจากแม่น้องสกอตนะคะ สวัสดีคุณสุกเกษมจากนิสานะคะสู้ๆจากนิสานะคะ คุณทรงพลก็สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ อ๋อเลยเวลาแล้ว เดี๋ยวมีลงนะคะพี่อ่านทันแล้วนะ ชั่วโมงหนึ่งไม่ถึงนะคะ51 นาทีนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณพวงมาลัยจากคุณวิกกี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณป้าวีค่ะรัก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 นะคะรักรักแม่น้องสกอตนะคะ แม่น้องสกอต ไลฟ์ครั้งแรก มาไลฟ์สดครั้งแรกก็คือบ้านป้าวีเนาะ บ้านป้าวีก็เลยรักนะคะ เราก็เลยรักกันนะเนี่ย เราก็มีหลานที่ มีหลานกับมีลูกรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ เผอิญว่าคุยกันไปคุยกันมาเนาะว่าได้ไปแข่งระดับจังหวัดด้วยกันเนาะ ก็เลยดีใจนะคะ ก็เลยผูกมิตรสัมพันธ์กันมาจับมือกันอย่างเหนียวแน่นตั้งแต่วันนั้น ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณบ้านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ เราจะทำไฮไลท์ไว้นะคะพี่จะทำไฮไลท์ไว้ เอาไว้ดูนะคะ